ครับ สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ผมจะสาธิตการใช้โปรแกรม The Word นะครับ ที่มีโมดูลของสมาคมด้วยนะครับ เป็นชุดที่ผมจัดเตรียมให้นะครับสำหรับพี่น้องนะครับ ก็เวลาเราเปิดไว้ เราจะเห็นว่าหน้าต่างตรงกลางจะเป็นพระคัมภีร์ต่างๆนะครับ ที่มีทั้งภาษาไทยที่มีธงชาติไทย นอกจากนั้นมีภาษาอังกฤษ แล้วก็มีภาษากรีกด้วยภาษาฮีบรูด้วยภาษาลาวด้วยนะครับฝั่งซ้ายมือจะเป็นข้อพระคัมภีร์บทต่างๆ ที่เวลาเราจะเปิดพระคัมภีร์มาจากตรงนี้ หน้าต่างตรงนี้เป็นการค้นพระคัมภีร์เป็นการค้นคำหรือค้นวาลี ฝั่งขวามือเป็นหนังสืออธิบายพระคัมภีร์ ซึ่งมีหลายหลายเล่มที่จะเห็นไว้ข้างบนนะครับ มีที่ที่พี่น้องจะสนใจมากที่สุดคือสมาคม สิบเอ็ด นะครับ ที่มีการอธิบายพระคัมภีร์เป็นข้อเป็นข้อตามข้อที่เปิดไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ข้างล่างนะครับ จะเป็นแผนที่ แล้วก็ข้างล่างนะครับ เป็นหน้าต่างที่เป็นพจนานุกรม ซึ่งมีสองเล่มที่เป็นภาษาไทย ไทยทอรี แล้วก็เอกนันต์นะครับ แต่ว่าก็มีพจนานุกรมพระคัมภีร์อื่นๆ และสารานุกรม อย่างเช่น ไอ เอส บี อี ที่เป็นเล่มใหญ่ๆมากเลย มีข้อมูลมากมายอยู่ในนี้ ทั้งพจนานุกรมที่เป็นภาษากรีกด้วย ผมจะอธิบายตอนแรกนะครับ เวลาเราจะเปิดพระคัมภีร์ข้อหนึ่งข้อใด แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าสมมติว่าเราทำอะไรหายไป สมมติว่าเราทำหน้าต่างนี้หายไป หรืออันนี้ก็ ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ควรจะอยู่ เวลาเราจะกลับมานะครับ เราสามารถกดที่มุมมองนะครับ มุมมองและรูปแบบหน้าต่าง กลับไปที่ Standard Layout กดตรงนั้นแล้วก็รอประมาณ สอง วินาที ก็จะกลับมาเข้าที่หมดเลยนะครับ ตามที่ได้ ใช้ตอนแรกๆที่เปิดโปรแกรมไว้ โอเค เวลาเราจะเลือกพระคัมภีร์นะครับ อย่างเช่น โดยมาตรฐานก็มันจะเปิดที่สมาคม สิบเอ็ด ข้างบนนะครับ แต่เราสามารถเปรียบเทียบข้อไหนที่อยู่ตรงกลางกับฉบับอื่นๆ อย่างเช่นสมาคม เจ็ดหนึ่ง หรือของ ไอ บี เอส ด้วยนะครับ ก็เป็นข้อข้อเดียวกันแต่ว่าเป็นการแปลของ ของคนละฉบับนะครับ หรือ Thai King James หรือ Catholic นะครับ ก็เป็นประโยชน์ด้วย เพราะว่า ข้อความที่เป็นคำอธิบายบางอย่างและการแปลก็ค่อนข้างดี มีของประชานิยมมีอมตะธรรมเพื่อชีวิตและก็ย้อนกลับมาถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ด้วยนะครับ นอกจากนั้นจะเป็นพระคัมภีร์ที่เป็นภาษาอังกฤษหลายเวอร์ชันนะครับบางเวอร์ชันจะสังเกตว่ามันมีบวกด้วยอย่างเช่น เอ็น เอ เอส บี บวก New American Standard Bible นะครับบวกบวกหมายถึงบวกหมายเลขที่ที่เรียกว่าหมายเลขสตรองผมจะค่อยอธิบายอันนี้อีกทีหรือ King James บวก หมายเลขสตรองเหมือนกัน ก็มีข้อพระคัมภีร์มี ไอ จี เอ็น ที บวกเป็นภาษากรีก บวกภาษาภาษาอังกฤษ แล้วก็บวกหมายเลขสตรองด้วยนะครับซึ่งเป็นประโยชน์ ด้วยนะครับ โอเคเรากลับมาที่สมาคมสิบเอ็ดนะครับถ้าสมมติว่าเราจะไปหาข้อพระคัมภีร์ อย่างเช่นฟิลิปปี ฟิลิปปี บทที่ สามข้อสี่นะครับเราก็สามารถพิมพ์ข้างบนนะครับ สามข้อสี่เราพิมพ์ตรงนี้ แล้วก็กด enter แล้วก็จะวิ่งไปที่ฟิลิปปีบทที่สามข้อสี่แล้วจะไฮไลท์ไว้นะครับในข้อนั้น หรือเราสามารถเปิดข้อพระคัมภีร์ได้จากทางซ้าย อย่างเช่นเอเฟซัส บทที่สี่ ข้อสิบ แล้วก็เปิด ฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับก็มีค่าเท่ากัน ในหน้าต่างข้างบนนี้เราสามารถพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วพี่น้องจะเห็นฝั่งขวามือนะครับติดกับข้อพระคัมภีร์ไว้ก็จะมีหนังสืออธิบายพระคัมภีร์อย่างเช่นตอนนี้เราเปิดที่เอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบก็มีข้อความในสมาคมสิบเอ็ดที่ไหนที่มีหนังสือเล่มไหนที่มีสีเหลือง ที่ขึ้นมามีสีเหลืองก็แสดงว่ามีข้อความอธิบายพระคัมภีร์ข้อนั้น อยู่ในเล่มนั้น ซึ่งในสมาคมสิบเอ็ดเป็นภาษาไทยก็เอเฟซัสบทที่สี่ข้อแปดถึงสิบก็จะพูดถึงเปาโลที่เห็นภาพถึงกษัตริย์อะไรก็ก็จะมีคำอธิบายตรงนี้ไม่ได้เป็นทุกข้อนะครับในพระคัมภีร์แต่ว่าหลายข้อที่มีข้อความที่สำคัญก็จะมีคำอธิบาย เราก็มาคลิกอีกเล่มหนึ่งนะครับอย่างเช่น Barnes ซึ่งมันมีสีเหลืองอยู่แล้วก็แสดงว่าในข้อที่สิบก็มีคำอธิบายในข้อนี้ถ้าพี่น้องลำบากในเรื่องภาษาอังกฤษก็พี่น้องมาคัด ข้อความ แล้วก็ กด คีย์บอร์ด Control C Control C เมื่อเราได้เลือกแล้ว แล้วก็อันนั้นจะอยู่ในคลิปบอร์ด แล้วเราสามารถวางข้อความนั้นไว้ใน Google แปลก็ได้นะครับ แล้วก็อันนั้นก็จะสามารถแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ผมมีแปลพระคัมภีร์เป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย นะครับ เราก็กดเข้าไปแล้วก็คำแปลก็ออกมาทันทีสำหรับพี่น้องที่อาจจะลำบากในภาษาอังกฤษ บางบางทีก็แล้วแต่การแปลก็กำลังดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆของ Google แปลนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นหนังสืออธิบายพระคัมภีร์ที่จะผูกฝั่งนี้มันจะผูกไว้กับพระคัมภีร์ที่เปิดไว้ นอกจากนั้นในข้อพระคัมภีร์เราจะเห็นว่าในหลายข้อจะมี ข้อเปรียบเทียบอย่างเช่นใน เอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สี่ตรงนี้จะมี หลายข้อความหลังจากนั้นที่เป็น ข้อเปรียบเทียบที่มีอะไรที่มีเนื้อหาคล้ายๆกับข้อที่สี่นี้ เราสามารถแค่เอา cursor ไว้ข้างบน reference ไว้ แล้วก็จะเห็น pop up ขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะมี ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษขึ้นมา มีของสมาคมสิบเอ็ดมีของร่วมสมัย ไอ บี เอส อันนี้ที่ผมตั้งไว้อย่างนี้ แล้วก็เฉลยธรรมบัญญัติใน เอ็น เอ เอส บี เหมือนกัน เราก็ไล่ตามแต่ละข้อ หรือเราสามารถกดลิงก์นั้น แล้วก็จะเปิดไว้ในพระคัมภีร์เฉลยธรรมบัญญัติไปเลย อ่านี่ก็จะเป็นจากเฉลยธรรมบัญญัติบทที่สี่ไปเลยก็เปิดไว้ แต่ผมก็อยากจะอยู่ในข้อนี้ มากกว่านะครับ แล้วก็ดูข้ออื่นๆ หรือบางทีมีหมายเลขด้วยที่อยู่บนข้อนะครับ ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับเรา ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นการค้นพระคัมภีร์นะครับ ก็เราค้นพระคัมภีร์โดยพิมพ์คำหรือวาลี ไว้ในช่องการค้นหา ทีนี้ผมพิมพ์สองคำไว้พระพร แล้วก็เว้นวรรคพระเจ้า หมายถึงผมต้องการจะหาทุกข้อในพระคัมภีร์ที่มีทั้งคำว่าพระพร และทั้งคำว่าพระเจ้าอยู่ในข้อเดียวกัน แล้วก็กดไปก็จะมีเก้าข้อที่มีทั้งพระพรและพระเจ้าอยู่ในนั้น อยู่ในสมาคมสิบเอ็ดมันจะค้นในพระคัมภีร์เวอร์ชันที่เราเปิดไว้ตรงกลาง ถ้าเราเปิดภาษาอังกฤษตรงกลาง แล้วเราพยายามจะหาพระพรและพระเจ้าอยู่ในนั้นมันจะไม่เจอ เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษ เราต้องเปิดในเล่มที่เป็นภาษาไทย เราจึงจะเจอได้นะครับ แล้วก็เราไล่ตามผลที่ออกมาได้นะครับ ก็ทีละข้อ เราสามารถเอา cursor ไว้ข้างบน หรือเรากดก็ได้นะครับ แล้วก็จะขึ้นมาอยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้ ถ้าสมมติว่าเราเราเอาคำว่าความรัก ความรัก ความรัก แล้วก็เว้นวรรคพระเจ้า แล้วก็ทำอีกที ก็มี เจ็ดสิบหก ข้อที่มีทั้งคำว่าความรัก และพระเจ้าอยู่ในข้อเดียวกัน คือพี่น้องเห็นไหมก็มีพระเจ้าและมีความรักอยู่ในข้อแรกปฐมกาลบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ สิบสอง เป็นต้นต่อไป แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีเว้นวรรคก็จะกลายเป็นวาลีไปเลย ซึ่งความรักพระเจ้า เมื่อกี้ถ้าเป็นทั้งคำว่าความรักและพระเจ้าอยู่ในข้อเดียวกัน ก็ไม่ไม่จำเป็นที่สองคำนี้จะต้องติดกัน แต่ถ้าเราเขียนติดกันก็มันจะมีจะจะพบเฉพาะข้อที่ข้อเหล่านี้ติดกัน ความรักพระเจ้าก็ในอันนี้ก็ไม่มีเลย แต่ว่าใน หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง มีนะครับเมื่อกี้เห็นไหม เราเปิดใน สิบเอ็ด สมาคม สิบเอ็ด แล้วก็ค้นวาลีนี้ความรักพระเจ้าไม่เจอเลย วาลีนี้ในสมาคม สิบเอ็ด แต่ถ้าเราเปิดใน หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เราก็ค้นความรักพระเจ้า ก็อยู่ที่การแปลที่ไม่เหมือนเหมือนสมาคม สิบเอ็ด ก็จะมีวาลีความรักพระเจ้าปรากฏอยู่ในนั้น เราจะสามารถค้นเป็นคำเดียวก็ได้ หรือวาลีก็ได้นะครับ ในช่องนี้ นอกจากนั้นในข้างล่างนะครับ ในช่องของแผนที่มันพี่น้องมาต้องเล่นดูนะครับ พี่น้องยิ่งเล่นใน The Word พี่น้องจะยิ่งชำนาญ แล้วพี่น้องก็คุ้มที่จะใช้เวลาหน่อยในการเรียนรู้ เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่พี่น้องจะใช้ตลอดชีวิต ก็อย่างเช่นแผนที่ของ ที เอส วี มีหลายแผนที่นะครับ แล้วแต่สมัยที่เราต้องการ อย่างอย่างเช่นจากสมัยก่อนคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ออกมาแบบนี้ และพี่น้องสามารถ double click ไว้ แล้วก็ข้อความนี้ก็สามารถคัดไว้แล้วก็ใส่เข้าไปใน PowerPoint ก็ได้นะครับ เราก็ปิดอีกที ถ้าสมมติว่าเราอยากจะไปหาในช่วงสมัยของพระเยซู กาลิลีกับอิสราเอลในสมัยพระเยซู เราก็สามารถค้นในสิ่งเหล่านี้นะครับ แล้วก็มาดูว่าพระเยซูเดินทางยังไง หรืออย่างเช่น การเดินทาง ของเปาโลสามรอบนะครับ ในการออกไปเป็นมิชชันนารีก็จะรอบที่หนึ่ง ก็แต่ละเส้นทางที่เปาโลได้ใช้พี่น้องก็มาดูได้นะครับ เป็นภาษาไทย นอกจากนั้นในพจนานุกรมข้างล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับการ ศึกษาคำที่ปรากฏในพระคัมภีร์ ในภาษาไทยก็มันจำกัดเฉพาะที่ที่อยู่ใน list เหล่านี้ อย่างเช่นบาปก็อยู่ที่ไหนในโทรีนะครับ ก็จะมีพูดถึงเรื่องความความบาปมันมีนิยามยังไง แล้วก็ใช้ยังไงในพระคัมภีร์ หรือในอเนกขนันก็จะมี list ของภาษาไทย นะครับ แต่ว่าที่เป็นประโยชน์มากคือภาษาอังกฤษ อีกอันนี้อีกครั้งหนึ่งพี่น้องต้องถนัดภาษาอังกฤษบ้าง หรืออย่างน้อยคัดข้อความออกมาอีกที แล้วก็ให้มาดูใน ใน Google แปลนะครับ แต่อันนี้เราต้องพิมพ์เข้าไปเป็นภาษาอังกฤษ ที่จริงมี list ยาวมากเลยนะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะ มา ศึกษาในเรื่องของชาวสมาริตัน เราก็กดคำว่าสมาริตันเข้าไปตรงนี้ แล้วพี่น้องสังเกตไหมมันมีสีเหลืองขึ้นมาสำหรับ Eastern Dictionary ก็มีเรื่องของสมาริตัน ที่นี่ แล้วก็จะมีคำอธิบาย มีของ Moorish เหมือนกันสมาริตัน แล้วก็จะมีคำอธิบายของชาวสมาริตัน แต่ที่ละเอียดที่สุดคือจะเป็น ไอ เอส บี อี อันนี้เป็นสารานุกรม มันมันรายละเอียดมันจะเยอะมากเลย พี่น้องเห็นไหม แล้วก็ใช้ในที่ต่างๆยังไง ก็อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการศึกษาคำ โอเค ทีนี้ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะ ค้นคำจาก ข้างบนนะครับ ทุ่งนาอย่างเช่นเราเห็นคำว่าทุ่งนาตรงนี้ เราอยากจะค้นคำจริงๆเราสามารถพิมพ์เข้าไป ตรงนี้ก็ได้นะครับฝั่งซ้ายมือ แต่มีทางลัดนะครับ ถ้าเราเจอคำในพระคัมภีร์ และอยากจะค้นคำว่าทุ่งนา พี่น้อง select คำตรงนี้ แล้วก็กดขวา คลิกขวาไม่ใช่คลิกซ้ายปกติเราคลิกซ้ายใช่ไหมในเมาส์ อันนี้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็จะบอกว่าค้นหาคำว่าทุ่งนาในสมาคมเจ็ดหนึ่ง ทำไมสมาคมเจ็ดหนึ่งเป็นเพราะว่าเป็นเล่มที่เราเปิดไว้พี่น้องเห็นไหมข้างบน แล้วเราก็กดไว้ทุ่งนาก็ปรากฏ เก้าสิบเก้า ครั้ง เราสามารถไล่ตามพระคัมภีร์ในสิ่งนี้ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากจะรู้ว่าคำนี้ทุ่งนา มีเป็นคำอะไรในในพระคัมภีร์ที่เป็นภาษาพระคัมภีร์ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดแล้ว เราต้องเปิดพระคัมภีร์ที่มีบวก นะครับ เอ็น เอ เอส บี บวกหรือ King James บวก ที่มีพระคัมภีร์ทั้งเล่มเพราะว่านี้เป็นภาษาในพระคัมภีร์เดิมนะครับ เอ็น เอ เอส บี บวก แล้วก็ ตรงนี้ พลในทุ่งนาใช่ไหม ใน เอ็น เอ เอส บี บวก มันใช้คำว่า in the country ในตามทุ่งนาหรือตามชนบท แต่ว่าเราอยากจะเราอยากจะรู้ว่าเป็นคำอะไรในภาษาฮีบรูเพราะว่าเป็นภาษาของพระคัมภีร์เดิมใช่ไหมมีหมายเลข คนที่ชื่อ Strong เขาได้ไล่ตามพระคัมภีร์ทุกคำที่ใช้ในพระคัมภีร์แล้วได้ให้หมายเลขไว้และมีการนิยามหมายเลขเหล่านี้ไว้ด้วยฉะนั้นคำนี้ก็เป็น เอช เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ ซึ่งถ้าเรากดตรงนี้ เอช เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ แล้วมาดูข้างล่าง เอช เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่ เป็น Sade uh, a field ซึ่งในภาษาอังกฤษใช้คำว่า country แต่ว่าภาษาไทยน่าจะตรงกับคำนี้ <laughs> field เป็นทุ่งนา uh, uh, ซึ่งก็อันนี้ก็จะตรงกับ เอช เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับเจ็ดเจ็ดศูนย์สี่นะครับถ้าสมมติว่าเราอยากจะค้นคำนี้ในภาษาฮีบรู ว่า เอช เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ คือ Sade ปรากฏที่ไหนบ้างพี่น้องต้องคลิกขวาบนหมายเลขไม่ต้องคลิกขวาบน country แต่คลิกขวาบนหมายเลข เอช เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ แล้วก็จะค้นหาคำว่า เอช เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ ใน เอ็น เอ เอส บี บวก และเราก็กดไว้ก็จะออกมา เอช เจ็ดเจ็ดศูนย์สี่ ปรากฏ สองร้อยเก้าสิบห้า ครั้งในพระคัมภีร์เรามาเรามาดูว่าคำนี้ใช้ยังไงในที่อื่นในพระคัมภีร์อย่างเช่นใน ในโยชูวาบทที่แปดข้อที่ยี่สิบสี่ตรงนี้ก็แปลว่า field ตรงนี้ ถ้าสมมติว่าเราก็เปิดไว้เราก็สามารถดูเป็นภาษาไทยด้วย ตรงนี้ด้วยนะครับ หรือสมมติว่าเราจะมาดูในพระคัมภีร์ใหม่ มาดูในฟิลิปปี บทที่สี่ ข้อสิบสาม นะครับ ก็ข้าพเจ้า I can do all things through him who strengthens me เริ่มต้นด้วยภาษาไทยนะครับฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสามข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า ครับก็เราอยากจะสนใจข้าพเจ้าเผชิญที่นี้มีหมายเลขนะครับภาษากรีกแปลตรงตัวว่าข้าพเจ้าทำคือเผชิญก็มาจากข้าพเจ้าทำเราอยากจะดูภาษากรีกสำหรับเผชิญตรงนี้ข้าพเจ้าเผชิญเพราะว่าในหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งข้าพเจ้าผจญ ก็เป็นอีกคำหนึ่งแต่เราอยากจะรู้ว่าอย่างเช่นในภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า I can do ข้าพเจ้ากระทำ do แต่ว่าอยากจะรู้ว่าเป็นอะไรในภาษากรีก จึงก็ I can do all things เราต้องเปิดที่มีบวกด้วยข้างบนอย่างเช่น เอ็น เอ เอส บี บวก um, I can do G สองสี่แปดศูนย์ I can do เป็นคำว่า G สองสี่แปดศูนย์ uh, is cool uh, จึงก็ มีคำอธิบายข้างล่างนะครับ is cool คือ strength force to have able ข้าพเจ้าสามารถกระทำทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ who strengthens me ตรงนี้ มาดูอีกคำหนึ่ง who strengthens me เป็นคำว่า G หนึ่งเจ็ดสี่สาม หนึ่งเจ็ดสี่สาม endunamu หนึ่งเจ็ดสี่สาม endunamu ที่จริงในภาษาไทย ก็มี บอกว่าข้าพเจ้ากระทำทุกสิ่งได้ผู้ที่พระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า แต่แท้ที่จริงเป็นคำว่า endunamu empower ผู้ enable ผู้ให้กำลังข้าพเจ้าไม่เพียงแต่เสริมกำลังแต่มากกว่าเสริมกำลังประทานกำลังผู้ที่ประทานกำลังกับข้าพเจ้า ให้มาเปรียบเทียบกับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งในข้อนี้ ก็ข้าพเจ้าเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังในหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งก็แปลเหมือนกันเสริมกำลังร่วมสมัย ผู้ประทาน ใช้คำว่าประทานอันนี้น่าจะตรงกับภาษากรีกมากกว่าประทานกำลัง มาดูของคาทอลิก ผู้ประทานพละกำลังแก่ข้าพเจ้า พี่น้องสามารถเปรียบเทียบได้นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดคือที่จะสามารถดูภาษากรีกได้ strengthens me หนึ่งเจ็ดสี่สาม นะครับ endunamu ถ้าเราอยากจะศึกษาคำนี้มากยิ่งขึ้น เราก็มาดูว่ามันมีเล่มไหนที่มีสีเหลืองขึ้นมาข้างล่างนะครับ แล้วก็มาดูว่าอย่างเช่น Word Study จะละเอียดมาก Word Study เป็นหนังสือใหญ่มากเลยที่จะสามารถค้นดูว่า endunamu ใช้ยังไง ใช้ในข้อไหนยังไงนะครับ จะมีคำอธิบายอย่างละเอียดนะครับ ก็คงจะสาธิตแค่นี้เป็นเบื้องต้นนะครับในการใช้โปรแกรมนะครับ อยากจะพูดอีกทีนะครับ ก็พี่น้องก็ให้ให้เวลาหน่อยในการศึกษาในการใช้เหมือนขับรถตอนแรกๆต้องใช้เวลาหน่อย เราก็ไม่มั่นใจว่าจะกดปุ่มไหนหรือกดที่เท้าตรงไหนนะครับ แต่ว่าเมื่อเราใช้ไปแล้วมันจะอัตโนมัติ และอันนี้เป็นเครื่องมือที่พี่น้องจะใช้ตลอดชีวิต จึงขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับในการใช้โปรแกรมนี้ต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพร